เอาละครับพี่น้องในที่สุดเท่ากับว่าฮอดจุดไฮไลท์ของงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคืนมื้อนี้ครับเวทีหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ครับครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเริ่มต้นของการลำเลียงต่อขวัญครับ นี่ครับจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ว่าคนสิหลายที่สุดแล้วแต่ว่า เขาก็สู่ปีที่ผ่านมาครับ
ขอน้อมกล่าวกับสมมา แฟนศรัทธาผู้ก่อเกลือคือเกลือก้อนตอน
เอาครับพี่น้อง ช่วง พ่อพญามาแล้ว
แฟนจะเต็มอ้างแน่นแสนทีคณะนับ
<laughs> พระเอกหมอลำก็สิเปิดตัวครับ
ขอขอบคุณเด้อครับที่ซอยเชียร์ในคืนนี้ ความยินดีมีหลายล้นแฟนสนใจจะเฝ้าตาม
เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไปใกล้ๆก่อนนะครับ
ฟังให้เขาสาแก้อย่าขึ้นบ้าน
เพื่อที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชัดๆ
ขอกราบคารวะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายซาข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่ามหาพลตะซึ่งปกครองนครกรุงศรีมาเป็นเวลาช้านาน
โอเคครับผมตอนนี้เขาก็
มีพระมเหสีเทียมพระที่นางนางในถึงประกาพัน
เข้ามาใกล้เวทีกันหลายขึ้นครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้เห็น
ถวายบังคมเพคะเสด็จนี้
ได้ชัดเจนขึ้นครับ
คุณพระรักษานี่น้องเอ้ย
หน้าตาบ่ซื่นบ่บานมีเรื่องหยังบ่สบายใจบ่เพคะ
หาฟังลำเลียงต่อขวัญกันครับ
นี่น้องเอ้ยพี่นี่มีความคิดว่าลูกของเราเนี่ยก็ใหญ่กล้าหนาบานขึ้นมาแล้ว สมควรที่จะไปร่ำเรียนวิชานำพอฤาษีเพื่อมาปกครองบ้านเมืองของเรานี่
รัตนศิลป์อินตราไทยราชครับ เข้าชมฟรีนะครับ มื้อนี้
น้องมีความคิดว่าจังใดกันล่ะฮึ
วันที่ยี่สิบห้า
เสด็จพี่หม่อมฉันคิดว่าลูกของเรายังหน่อยอยู่
วันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสิมี
บ่สมควรที่สิไปประจนภัยในขณะนี้
อีก คณะอื่นๆครับที่กสิมาทำการแสดงครับ
รอให้ลูกใหญ่กว่านี้บ่ได้ติเพคะ เจ้าหม่อมฉันว่านะเพคะเดี๋ยวลูกเป็น
สำหรับหมอลำที่ว่า มาแสดงในงาน
ฉันว่าให้พระโอรสไปดีกว่านะเพคะ
สีฐานเฟสติวัลครั้งนี้ครับ ข้าเจ้าออกสิว่าให้เกินเที่ยงคืนตีหนึ่งครับ
ถ้าเช่นนั้นก็เอิ้นโอรสของเราออกมาเถอะนะ
เนื่องจากว่ามันก็ อยู่ในเมืองนะครับ เสียงเพิ่นก็สิบ่ให้ดังหลายครับ
องค์ชายบุญยฤทธิ์ธรณีแก้วพี่น้องอ้างพันจะใช่ละ
โอ้ยนางนางบ่งามน้อง น้องกินดอกไข่ถึงน้องกินดอกไข่ทำใจบ่ได้สองหน้าตั้งงแหกน้องคงลาเพื่อไปน้ำพังเอ้ยอย่างตัวยาทั้งไอ้ก็ยินสองบาททั้งไอ้ก็ยินสองบาทอย่างตัวเงาเกิดมาเขานั้นแม่มาย้ำเศร้าจักเรียนถูกประเภทนี้ถูก ว่าย้ำนั้นนั่นเขาเวทีเขียนสื่อคนต้นที่ มาบาทที่แม่นาง หมดทางหมดสิ่งทุกอย่างได้เปิดหน้าต่างจ้องดูแสงไฟ ตอนค่ำผู้คนลำไหล อยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าตาเธอ สีเปลี่ยนชุดที่บ้านน้องใส่ อยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าในตา ไม่บอดทั้งสองคนเลยนะเมื่อพิจารณาเพียงกลัว บาปกรรม เป็นบุญญาฤทธิ์กายสิทธิ์ออกมาเมื่อนี้มันมีเรื่องอย่างครับ
ลูกบุญยฤทธิ์กายศิษย์ตอนนี้พวกเจ้ากับยายกานาบานสมควรที่สิไปลำเลียนวิชาน้ำพอฤาษีอยู่ในป่าพ่อกับแม่ปรึกษากันฉะนั้นเลยอยากถามลูกเบิงลูกสิว่าจังไดกันลูก
บุญญาฤทธิ์เท้า ให้ฟังแม่แถลงการองค์กุมารได้ท่วมคิดทำห้อนดูเปียง
ไปโลดเขาหน่อยน้ำฤาษีดีตัว
เสียงให้คุณจ่าเบ้าเห็นดีดอกพร้อมทุกอย่าง
เห็นดีครับ
เหตุผลนี้ได้กล่าวอ้างให้คุณเว้ากล่าวมา แม่เท่าอายุหน่อย สิบหกขวบประชันสาในหุลาพระโอรสประวันตัวเก่งอย่าง การที่เป็นชายนี่ต้องมีใจหนักหน่วงอนาคตยังอยู่กว้างสิดีให้ส่องบ่เห็นบ่แม่ ลูกนี่เป็นศาสตร์เสือ เล็บนอก่อกษัตริย์ต้องฝึกหัดวิชาการศาสตร์ศิลป์ความรู้ เรียนนำผู้อาจารย์เจ้าฤาษีอยู่ในป่า อนาคตข้างหน้า ป่าชาเสือแม่นเพิ่งบุญ เอ้ย น้อแม่เอ้ย นี่เสด็จแม่พระเจ้าค่ะลูกหาเขียนดีพร้อมตามคำสั่งองค์พอว่าลูกนี่นะตกลงไปแต่ในวันนี้แหละครับ
แล้วกายสิทธิ์ว่าจังไหนกันล่ะลูก
พ่อครับแม่ครับ ลูกก็เห็นดีพร้อมตามคำสั่งพ่อว่า องค์มารดาพระแม่เจ้าอย่ามัวเสาห่วงน้ำเถิดพระเจ้าค่ะ
โอ้ยอย่าเข้ามาเด้อลาบุตรตาลูก มันอย่างกันขุนเย็น
เอาแม่คือว่าหยับเข้ามาเด้อล่ะ
แม่บอกลูกแม่
<laughs> โอ้ย ผมกับลูกหลานน้องแม่ขอโทษ
ว่าจังสันติคุณเอ็น
ลูกหลานเนี่ย
โอ้ยอย่าพอมาเด้อลาบูตาลูกอ่อนคำเอ๋ยแม่อาวรเป็นห่วงเจ้ายามป่าเท้าสิห่างไกล เคยมีลูกอยู่ไกล เศร้าคันได้จาดอมเคยถนอมความหักกอดดมซ้อมเจ้า บ่เคยออกเขาต้องสูญไก่เจ็บแสบคอและแสบบ่เคยได้ต้อยต
ว่าตีจักเทีย
ี โลกสิไกลเธอ ผู้เป็นแม่น้ำตาไหล ทั้งอะไรนะบุตรตาแม่นบ่มียังเข้า ลูกเคยถามเคยบอกแรงนายสิหายห่างคำเอ๋ยคือสิเป็นจางบา แต่ละน้องอานี่บ่มีเท้าได้อยู่ดอม ลูกตกลงว่าพร้อมสิไปเที่ยวศึกษา เรียนวิชาอาคมแม่จมน้ำขี้คอย ไปดีเด้อลูกสาวหน่อยทุนหัวแก้วอีแม่ แม่มีของฝากตอนเป็นดินก่อนคู่มือ
ดิน
ยามลูกออกจากบ้านสถานที่อาศัย อธิษฐานในใจกับแม่ธรณีเจ้า ยามเมื่อไปในดาวแห่มไพ่พักผ่อน เอาวางไว้หัวนอนอธิษฐานกราบไหว้ ฝูงไฟหายสิพายพา ลูกแม่ ลูกหลาพวกเจ้าไปในข้าวครั้งนี้จำเจือเด้อคำให้รักษาของดีที่แม่เอาย่อให้ ย่ามเมื่อไปในดาวแห้มไพ่พักพรเอาก้อนดินอินว่างไว้หัวนอน อธิษฐานกราบไหว้ฝูงไพ่หายสิบอมีจำคำแม่ไว้นะลูกนะ
แม่เอ้ยลูกไปป่าแม่คือบ่ห่อข้าวห่อน้ำให้ลูกคือห่อดินให้ลูกให้ลูกกินดินบ่แม่
คุณเอ็น
ครับ
ดินนี่นะเปรียบเหมือนแม่ธรณีเจ้าติดตามเฮาสู่บาทยาง
โอ้
ย่ามโมเจ้าออกเดินทางเพิ่นสิติดตามสนน้ำกลรักษาแม่ธรณีเพิ่นเป็นผู้คำนามให้กินคำดินให้อยู่ต่อขุนเอ็น
โอ้ ข้ามโดนหลายเพิ่นก็เป็นแต่ปวดแขนเนี่ยเนาะ
เอาละออกเดินทางกันต่อคุณเอ็นเอ้ย
<laughs>
ลาพรลูกประสงค์เก่าน้องจะเอาก้อนดินแม่ นับตั้งแต่มือนี้กูมันน้อยสิห่างไกลพ่อแม่เอ้ย
ครับ
ลาก็เด้อพระบาทไทยปิตุเลศคุณหนักชนอันนี้ผู้เพียรผักคอยสบายเด้อเจ้า
เขาป้าได้ป่ะ
พ่อแม่เนาในเมืองกวงสบายใจอย่าเป็นห่วงลูกสิจากเมืองหลวงไก่สถานแห่งห้องไปเรียนรู้ฝ่ายวิชา อนาคตข้างหน้า ยังบ่ส่องมองเห็นความจำเป็นพระโอรสแม่นบ่ขีนพระไทยได้
กินบ่ได้
เข้ามาไปธนาทานนายทหารสั้นผู้ใหญ่ไทยผู้เอ้ยอาสา เข้ามาฝ้าวแม่นยางทาง เอ้ยคุณเจนเอ้ย
ในมอขอสิบ่มีอยู่บ่ฤาษี
ครับพี่น้องครับผมพ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะกับลำเรืองชั่วฟ้าดินสลาย กับผลงานการแสดงของทีมงานลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราชฝากพี่ตอนน้องในคำขึ้นนี้กันแล้วกันครับบัดนี้ลูกหลานบ่อยากไก่จากนาเวลาป่านมาลัยบ่อยากไก่จากพี่น้องเวลานั้นหากด่วนมาลูกหลานขออวยพรให้เอาพรชัยมาทรงประสงค์ใดขอให้ได้สมดังใจหมาย
อ้าวเต้ยลาแล้วไปเนี่ย พอมันใกล้เที่ยงคืนแล้วครับ
ขั้นเจ้าคืออยากได้ทรัพย์สิ่งเงินทองให้หลั่งไหลมากองเต็มห้องเงื่อนของเจ้า
คำแม่นว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ชนบทเนี่ย
โชคดีให้ล่างเข่าพ้ยไพ่ให้ไก่ห่างพบแต่ทางก้าวหน้าน้ำผ้าเจ้าสุขสบาย
อาจสิ สอดแจ้งพุ่นล่ะครับ ยาวๆฮอด หกโมงเจ็ดโมง
อันโบโรค่าไข่วัดไอไข่บอสวงปวดแขนขาเจ็บสวงให้หายสิ้นสู่อันขอให้พี่น้องอายุยืนยาวมั่นสุขสำราญการเป็นอยู่สมประสงค์สุดานให้ฝันเจ้าเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาฟังลำมือนี้ให้ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งลำรวยเงินทองไหลมาเทมา
สาธุเด้อ โอ้ยสาธุ
จ้า
เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มาเตยล่าเมเตเตยล่ายาวๆจากทีมงานลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เริ่มต้นจากพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีอาตีคณะศิษย์คณะทิพย์
อ่าบัดนี้เป็นเต้ยลาเลยครับเดี๋ยวก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ
ทรงไทยพี่น้องในคำขึ้นไปหา บรรยากาศเก่าๆที่ทอด ที่เราเคย คิดถึง สา เธอที่ร้ายเจ้าสม ในคืนนั้น ไอ้หอม เสื้อลายคนนั้น ผู้สาวบ้านไอผ่อนไปพอได้พักน้ำ ทอด ทาง ยังหวัง ความจำก็เคยลงจำอยากตามไป อยากตามไป ผู้บ่นอนไอ หน้า เข้ามาลังลังยาวที่ทำลายเรื่องเรานะ